โอ้โหที่เต็มเลยเต็มคาราเดลเลย มาชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เจมาแล้ว
อยู่ข้างบน
ไม่ใช่นี่หว่า
หมด
อ๋อเชฟหมี
ตายหมดเลยไหม
หมดเลยพี่หมดเลย น่ะนอนอยู่ข้างบน
น้องไหนอยู่บนนี้มีป่ะพี่
แตก
เดี๋ยวอยู่บนบ้าน
ตรงเตานะ
มาจ้า
อยู่หน้าพี่เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมพยายามยิงให้พี่ว่ะ แต่ผมเป็นเน็กเลยพี่
ตายเลยไหม
ตาย
ยังพี่ยังคานอยู่ครับ
ดาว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 
ตาย
ดาวดาวดาว อยู่นี่อยู่นี่รอยเท้าอยู่นี่
อยู่นี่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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เต็มเลย โอ๊ย แจ็คอยู่ข้างหลัง แจ็คอยู่หลัง
Airdrop has been delivered. Holographic decoys released.
สวัสดี จ้า
Get the dog tag.
โอ้ยจะติดปีนทำไมวะ
ตายตายตาย
โอ้
ลูกชุลมุนแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไกลเกิน เป็นโนบอร์ดอีกสับขาแตก
สวย
Chip terminal is almost ready.
ยังคานอยู่
Dog tag.
ไม่หมดเหรอ
ไม่ได้ไปเก็บไอ้
เฮ้ย
เข้าเล่นหน่อย
ไป
ศพเมื่อกี้
เฮ้ยเปลี่ยนปืนใหม่ก็ได้ นี่ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
Airdrop.
ตีโอเว่น
พี่บอยอะสไนป์พี่
ฮะไม่เอาไม่เอาผมใช้สอง
อะไร
เล่นเลยเล่นเลย
ผมเป็นเล่นสไนป์อยู่แล้วเล่นไม่เก่ง
โอเว่นแตกนะแต่ว่าซ้ำไม่ได้นะเขามากันตี้เขามาครบตี้นะ
เอาลูกซองเหรอ วิ่งขึ้นไปแล้วมันโดนไป1 เม็ด
แตกอีกรอบ
รอดูวงก่อนก็ได้พี่ รอดูวงก่อน
อ๋อนี่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน อยู่บ้านชั้นสอง โดดเก่งใช่ไหมโดดเก่งใช่ไหม
หลัง
เมื่อกี้คุมไม่ได้เฉยเลย
The revived flight will arrive in 1 minute.
Enemy down. Enemy eliminated.
ล้มไม่เลิก
พอรอบแป๊บ
Almost ready.
มีรอยเท้าอยู่
Guarding the spot.
อยู่ไหนอยู่ข้างล่างเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่
Down to the last five teams.
หมด หมดหมดหมด
ขวามาพี่
โอ้อะไรเนี่ย
Two.
ตุกมากเลยพี่
ซ้ายมาแล้ว
Your teammate has been killed.
ไม่ได้แล้ว มีทนายอยู่
ซ้ายมาพี่ ขวาเนาะ
เขาพยายามอ้อมนะพี่
Careful, the poltergeist is active.
Changing mag. Reloading.
เดี๋ยวตัวสไน
The safe zone is collapsed.
ตรงถนน เดี๋ยวตัวสไนตัวเดียวพี่
Reloading. Cover me.
Get some rest, soldier.
ระวังระวัง
ซ้ายมา
ลงแล้ว
Get some rest.
ไอ้ตก
Terminal is almost ready. Get some rest.
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
นี่ตรงนี้บ้าน หมด
Holographic decoys released.
I got shot.
วงวิ่งเร็ววะ
เออเอาสิ
มาโดนแจ๊ค
<laughs> เอาสิ